สวัสดีครับวันนี้พบกับทีมงาน เก่าทีมงานเดิมครับเป็นคลิปแรกด้วยครับมื้อนี้ มือปืนตำบักหุง แต่มาหาแง่ไข่มดแดงเป็นแต่ได้เลี้ยงมาเนาะครับมื้อนี้ เบิ่งไปสาวได้อ้อนให้อ้อนขัด นี่ก็ขอแนะนำตัวครับนี่พันสอ นี่พันเส แต่คนเว้าอยู่ข้างหลังนี่บ่เป็นพันครับกินอย่างเดียว เดี๋ยวพี่น้องเพิ่งเป็นแต่ได้ได้เลี้ยงมาเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้คือยิ่ง
โอ้คืออ่อนคักแท้ไม่สาว
สอลิงสอลิง
ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มเข้าไปเบิ่งยังไงกันโอ้
โอ้ยานบัดออกมานี่แล้ว
ขวบต่ำเลย
มีน้ำข้าวบ่สอ
โอ้มีอยู่โอ้เป็นตาได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้โอ้โอ้ ครับ
ว่าที่เอาเขาลองนั่นไหม
ครับ ครับ จังไดครับจังไดตั้งตั้งท่าไหมตั้งท่าไหม
เอาขึ้น
มันบ่บินหนีขึ้นนกดอก เอาไหมเอาไหม อันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับท้ายแล้วอันเราละแต่ข้างลบ แง่ไข่มดแดงสู่โควิด เจ๊ผมว่าไม่สาวมันอ่อนว่ะ เนี่ย
เออพลาดไปกัน วันเดี๋ยวมาตัดปลายมันออกมา
ผมว่าไปแง่เอามิมหุ่นแล้วมันแน่นอนเนี่ย
โอ้นี่ดิช่องนี่ดิ ช่องนี้คืออะไรอยู่นี่
เห็นว่าห้างหมด
ช่องนี้ได้ช่องห้างบนต่อกันเลยช่อง
เห็นบ่ครับเห็นบ่โอ้ไปใช่ล่ะโอ้กตะกร้าไปใช่ล่ะโอ้เห็นบ่
เพียช่องนี้ ที่ยืนนี่นี่ นี่ตัววันนะ
เห็นแล้ว
เห็นบ่ช่องเข้าไปได้สองห้างเลย
รุ่นรุ่นกันต่อไปครับพี่น้องรุ่นกันต่อไป
ท่าน ที่หัวเลย
ครับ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 จะได้หรือจะล่วง ที่มันตรงๆว่าแม่นอัน หมากพักกระเดาบ่เสีย
โอ้ไข่เขียวครับไข่เขียว
โอ้มีอยู่มีอยู่โอ
โอ้ยรุดรุดรุด
้ย
โอ้ศิษย์อาจารย์เด้อเด้อนี่
คิดอาจารย์เดือไปแล้วพลาดเดือเมียบ้านแล้วไปเก็บพักกัน ขี่เล็กไปฝากต้มในคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไปวะ
โอ้มีตัว
โอ้มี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 โอ้
อุ้ย หลาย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 
ละของแท้ของแท้ ปกติไปแง่แต่มิมเนาะมาแง่ไข่มดแดง
เรียกว่าชำนาญปานใด
บ่ค่อยชำนาญปานใด
ระยะนี้มันเรียนป้าหลาบแล้วคนนี้ แตกมาก
โอ้ย
โอ้ย
แง่แค่บัดอย่างนี้มันต้องเอาบักแหนมานำ แง่ลงใส่หัวมันซะแล้วโอ้ย
ออกยากเลยนะ นั่งยัดดินให้อยู่แล้ว
เว้ยต้องตัดปลายอีกว่ะว่านะควรเฮ็ดยาก
เอาที่ได้ออก
ปลายปลายแล้วเนาะ ไม่แข็งไหม
เล่นเห็นสูงว่าเห็นนี่
ไปเดี๋ยวไป
เอาไปเลย
เล่นได้บุญแบบลงไปเล่นข้างบน
โอ้เด้ง เข้าไปเลยเข้าไปเล่น นี่ล่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยบอกเข้าไปเลยอย่างเดียวเข้าไปเลยอย่างเดียวว่าได้ขวมว่างว่างว่าง
เรือไปเลยเรือไปเลย
เห็นเลย คือนี่แต่ว่ามัน
ถือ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  ถือกระต้ามตุ่มมัน
โอ้โหโหโหอยู่
โอ้โอ้ ยับยับเข้าไปอีกหน่อยเดี๋ยวบ่
อัตราเงี้ย
โอ้ย แย่แค่บดแดงรุ่นให้ก็ยิ่งนก
ไล่มัน มันก็ไล่ มันต้องไปเงี้ยทั้งหลัง
เอาออกมาก่อนเดี๋ยวบ่กัน
เดี๋ยวไม่มันมีไม้ไม้หนึ่งว่างอยู่หันแบ่งไป
เอาเอาออกมาก่อนเดี๋ยวบ่
เอาเฮ็ดไหมหรอปะ
ไม่ไม่
ออกมาก่อนเดี๋ยว
ให้เฮ็ด
มันมีไม้ไม้หนึ่งอยู่หัน
แม่นแม่นแม่นเอาออกมาก่อนซะ
ตัดปลายหน่อย
มาเบิ่งผลงานก่อน
ไปแล้วครับไปแล้ววะ
โอ้ทีมงานสายลา ไปแล้วครับไปแล้ว
เนี่ยเขียวผมได้ละ ไปลงทุน
เอาละเอาละ
ตัดไปวะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ลงรถนี่แหละ
โอ้ได้ไหลพี่น้องได้ไหลได้ไหลหมดกะไหลไข่กะไหลขวมกะขวมโอ้ขวมขวมขวม
ตัดไปนี่จังหวะนี่นะมัน
โอ้
สัว สวดเอาไว้สวดก่อน
สู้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 
โอ้ ผลงานผลงาน
กันมันแง่กันมันแง่ตั้งแต่ที่เรียกเนี่ย
น้อยไหม
โอ้
ที่เรีย
ใส่ก่อนใส่ก่อน
โอ้
ตรงอยู่ตัวนี้ให้
อ๋อแต่มันแง่ตั้งแต่กูมือกูเลี้ยงเด้อ หลายกว่านี้
น้อย
จบมาจอบมาจอบลักแง่ไข่มดแดงเขาเจ้าพี่น้องบอกแห้งว่าได้เจ้าของหน้าคนสิว่า <laughs> ซุมือไข่มดแดงก็ได้รักเด้อพี่น้องซุมือนี่
หนังฟงหวังตรง
แต่คือว่าเสีย
เพื่อนแม่หมด ห้างนี้นะผมว่าจะคือ
ไปแล้ว
ทางซ้ายทางซ้ายเออนี่ละซื้อเนี่ย ซื้อเนี่ยขึ้นไปเลย
ละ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 
เออขึ้นไป เออบ่มีอันต่ำพดพวกมันไกลโอ้ยจริงแห้งแต่โอ้ห้างนี้ห้างใหญ่อยู่ดิ แหวกอันนี้ออกด้วยเนี่ยงานทางหน้าเจ้าเนี่ยเออ
เอาเอาหมดแล้วเคาะพร้อมหมดเนี่ยพี่น้อง
เออคือ นี่ก็ทาง
แต่แง่ไข่มดแดงกระจอบเนาะ ห้องเมืองนั้นมันติดนิสัยไหม
มือลงไปเด้อแต่ว่าซ้ำไฟแข็งอยู่ดิมันตุยไปดิบ่
ฮะ
มันตุย
บอกลวยลาย ขึ้นไปคนกัน หาย บอกคือดอก
เอาอย่างนี้
แต่กล้องไม่ค่อยดีปานใดวะ เดี๋ยวเวกสองเป็กนี่คือสิคักอยู่ <laughs> สินิ่งก็นี่อยู่แต่กล้อง
ก็บอกแต่สัว
โอ้ยเพียเพียห้างเกีย ห้างเกียคือ
ตั้งไหน
เฮ้ย แนมด้วยไหม
ใช่
แต่ช่องเก้านี่ไหม
โอ้แม่นอันเนี้ยแล้วติ
เออเนี่ยเนี่ยมีอันทางซ้ายเนี่ย
รู้นี่พี่น้องเรียกแล้วแล้วนี่ครับได้ประมาณสำนี้ละมื้อนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ นี่ครับ ทีมงานกำลังไปหาเคียง สงสัยสิแง่ไข่มดแดงมาสงสัยสิได้กินลาบเป็ดแหละครับมื้อนี้ เอาสำนี้เนาะครับมื้อนี้คลิปนี้ ประสบความสำเร็จอยู่ เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์ฝากติดตามให้ด้วยครับเด้อ